สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่มารวยนะคะ เขามานอนอยู่ข้างนอกนะคะ ก็เลยได้ถ่ายรูปเขา แต่เดินไปใกล้ๆก็ไม่ได้นะคะ ให้เขานอนค่ะ เพราะถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะวิ่งหนีนะคะ เราก็เลยใช้การซูมนะคะทุกคน เขากำลังนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้เขา เห็นไหมคะ ถ่ายอยู่ใกล้มากค่ะ ถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะ นี่คือแม่มารวยนะคะ นางนอนอยู่บน พี่หลีเอาถุงพลาสติกไปวางบนกระโปรงรถแล้วนางก็นอนบนถุงพลาสติกอีกทีนะคะ น่าสงสารนะคะ แต่เขาไม่ให้เราดูแลนะคะทุกคน เขาไม่เข้าใกล้เลยค่ะ เขานอนอยู่ นางเป็นแมวจรนะคะ นางมาขโมยกินของหลังบ้านสมัยก่อนนี้ แล้วก็พาลูกมาด้วยก็คือมารวยนะคะ เราสงสารมารวยก็เลย ไปโพสต์หาบ้านให้มารวยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเอานะคะ มารวย เราก็เลยเลี้ยงไว้เอง ให้เขากินข้าวแล้วก็เลี้ยงพาไปทำหมันนะคะ มารวย แต่ตอนนี้น้องมารวยตายแล้วนะคะ หลังจากมีมารวยนะคะ ก็ไม่มีสามีแล้วเขาก็ ท้องมาอีกนะคะ แล้วเขาก็ทิ้งรกไว้ให้เรานะคะ แล้ว ลูกเขาเกิดมา3ตัวก็ตายหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็ให้รกเราตัวหนึ่งนะคะ เขาให้รกยังไงครับ เขาเป็นแมวที่ขี้กลัว เขาก็คงไม่เอาคาบมาให้เรา แต่เขามาเรียกนะคะ ทุกคน มันแปลกๆ คือเขามาเรียก ปกติเขาจะไม่เรียกเราอ่ะ เขาจะเดินมาใกล้ๆ แล้วเขาก็ เงี้ยว เงี้ยว แล้วก็ให้เราเดินตาม แล้วก็ให้เราไปเอา ทั้งๆที่เขาเป็นแมวที่ขี้กลัวมาก เขาจะไม่เดินเข้ามาหาเราเลย แต่เขาก็มาเรียกเรา แล้วเขาก็ ให้เราเอารกไป ลูกเขาเกิดมา3ตัว 3หรือ4ตัวจำไม่ได้อะ แล้วลูกเขาก็ยังเด็กมาก เขาก็ไม่ให้เราจับลูกเขาเลยนะคะแต่เขาให้รกเรา เสร็จแล้วเขาก็เอาลูกเขาไปดูแลเอง หลังจากนั้นก็เห็นลูกเขาคาบลูกไปคาบลูกมาคาบลูกไปคาบลูกมา เราจะไปเอามาเขาก็คาบหนี สุดท้ายลูกเขาก็ตายหมดค่ะทุกคน ช่วงที่เขาคลอดลูกเป็นฝนตกหนักมาก แล้วลูกเขาเพิ่งคลอดมาใหม่ๆก็ตายหมดเลยค่ะน้องของมารวยเนี่ยค่ะตายหมดเลย แล้วก็ได้รกมาชิ้นหนึ่งนะคะรกมาตัวหนึ่ง เขาให้รกเรามาแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะตลอดจนเราเลี้ยงมารวยมาเป็นปีเขาก็อยู่แบบนั้นนะคะ เขาจะไม่เข้ามาในบ้านเลยเขาจะนอนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะขี้กลัวมากเวลาเราเอาข้าวไปให้เขาเขาก็จะ เวลาเราข้าวไปให้เขานะคะทุกคน เขาก็จะ เดินหนีนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ไกลมากค่ะ เขาก็จะเดินหนีเรา เขาจะไม่ยอมให้เราเข้าใกล้เลยนะคะ เขาไม่ได้เดินหนีนะคะทุกคนพอเวลาเราเดินไปใกล้ๆคือเขาวิ่งเลยนะคะเขาวิ่งหนีเลย แล้วเอาอาหารตั้งไว้เขาก็กลับมากินตอนที่เราไม่อยู่แล้วก็จะประมาณนั้นชีวิตเขาก็จะอยู่แบบนี้มาเป็นปีปีกว่าแล้วนะคะเกือบ2 ปีแล้วนะคะ มารวยก็อายุปีกว่าแล้วที่เราเลี้ยงมาแล้วก็มารวยก็เสียชีวิตไป ตอนนี้ก็เหลือเขาค่ะแต่เขาแบบแข็งแรงทนทานมากเลยนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่สบายนะคะเนาะ ดูก็รู้ค่ะว่าแมวไม่สบายแต่เขาไม่ให้จับนะทุกคนเราไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะช่วยยังไงกันค่ะ น่าสงสารเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะเอารกแมวที่เขาทิ้งไว้ให้มาให้ดูค่ะ อันนี้คือรกแมวนะคะทุกคนที่เขาทิ้งไว้ให้เรา อันนี้จะเป็นตะกร้าใส่เงินเวลาปาไปซื้อของข้างนอกนะคะก็จะใส่ พวก เงินแบงค์เล็กๆไว้ในนี้นะคะ แล้วก็จะมีเหรียญแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะใส่ รกแมวลงไปนะคะนี่คือรกแมวนะคะ รกแมวที่เราคลุกขมิ้นไว้นะคะ ตากให้แห้งแล้วก็คลุกขมิ้นไว้ก็จะอยู่แบบนี้นะคะลักษณะของรกแมวที่แม่ของมารวยให้นะคะ ก็จะใส่ไว้ในตะกร้าก็ ดีค่ะ ไม่รู้เลย อุปทานไปเองไหมหรือว่าคิดไปเอง แต่ก็ใส่รกแมวไว้ในตะกร้าตังแบบนี้ก็ เงินก็ไม่ขาดค่ะทุกคน ถึงจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ ซื้อขาย ของได้ดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะทุกคน นี่คือแม่ของมารวยนะคะมารวยก็คือแมวที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ ลูกเขาก็เสียชีวิตไปหมดเลยนะคะ อันนี้น้องของมารวยนะคะเขาให้ตั้งชื่อด้วยตั้งชื่อว่าเฮงเฮงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเฮงเฮงนะคะ ตั้งชื่อว่าเฮงเฮง ส่วน แมวตัวที่เป็นเจ้าของรกเนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เสียชีวิตหมดเลยนะคะ ทั้ง 3-4 ตัว ลูกของ ไอตัวนี้นะคะ ลูกของแม่มารวยหรือว่าน้องของมารวยนะคะ มารวยอาจจะเป็นพี่ ลูกเขาน่าจะคลอดมาหลายตัวแล้วก็เหลือตัวเดียวก็คือมารวย แล้วเขาก็พามารวยเดินมาที่บ้านเรามาขอข้าวกิน แล้วเราก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ มารวย ส่วนแม่เขาก็ไม่มายุ่งเลยนะคะ แม่เขาก็ไปนอนอยู่ตรงนู้นนะคะทิ้งมารวยไว้ให้เรา เสร็จแล้วก็ เขาก็แอบดูค่ะ ลูกเขาเนาะแต่เขารู้ตัวว่าเขาไม่ค่อยสบายแล้วเขาก็ ไม่อยากให้เรายุ่งกับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เกิด มา ภายใต้ชายคา เขาไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่เด็กๆอะเขามาตอนแก่แล้วเขาก็จะแบบขี้กลัวนะคะ ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้เขาก็อยู่มาปีกว่าๆแล้วนะคะ เกือบจะ2 ปีแหละ โอ้ มกรากุมภาน่าจะ2 ปีแล้วนะคะ ใกล้จะ2 ปีแล้วนะคะเนี่ย นั่นคือแม่ของมารวยนะคะทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ฉันนั่งอยู่แล้วเห็นเขาออกมานะคะ กำลังแต่งตัวอยู่ค่ะแม่ของมารวยเขาจะเป็นตัวสีส้มนะคะทุกคน ขาวส้มนะคะ เพิ่งเอาข้าวไปให้พี่ลีเพิ่งเอาข้าวไปให้ แม่เขาจะรู้หรือเปล่าว่าลูกเขาตายแล้ว พี่ลีเพิ่งเอาข้าวไปให้นะคะ เอาข้าวไปให้แล้วเขาก็มากินข้าว กินข้าวเสร็จก็ลุกขึ้นมา นั่งแต่งตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ แมวตัวนี้จะออก ขาวส้มดำนะ ดิฉันใช้การซูมนะทุกคน ซูมดูพฤติกรรมของแม่มารวยค่ะ แต่ถ้าเราพูดเสียงดังหรือว่าเดินเข้าไปเขาจะ วิ่งพรุดไปเลยนะ วิ่งพรุดพรุดเลย นอนน่าจะกินแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่หลีเพิ่งเอาข้าวไปเทเลยนะคะ เทแล้วก็ออกมา สักพักหนึ่งแล้วน่าจะกินข้าวอิ่มแล้ว ขึ้นมานอนรับลมค่ะ เหมือนคนแก่ค่ะ กินเสร็จก็ขึ้นมานอนรับลมนะคะ ปกติเขาจะแอบอยู่นะคะทุกคน เขาจะไม่เดินมาตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือพฤติกรรมของแม่มารวยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเขาจะเป็นขาวส้มแล้วก็มีดำด้วยนะคะ ประมาณนั้นเลย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แปลกมากค่ะ เขาออกมานอนนานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแม่ของมารวยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือแม่มารวยแมวจร ไม่ค่อยสบายแต่มาอาศัยอยู่ที่บ้านเรานะคะ เราก็เอายาผสมข้าวให้กินอยู่นะคะ ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงวันไหนดูลักษณะแล้วก็ไม่สบายอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่สบายหนักด้วยค่ะ แต่ว่าเขาก็อยู่มาได้นานแล้วนะคะ อยู่ที่เรามาเกือบปีกว่าแล้วเกือบจะ2 ปีแล้วนะคะ